สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่าน ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คลิปนี้มารอบดึกช่องโชคดีดอน ยูทูป นำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชม วันนี้มีการประชุมคณะรัฐมนตรีครับ อะไรเป็นของขวัญปีใหม่พี่น้องทราบไปแล้ว คลิปก่อนเราลงให้ดูแล้วนะครับ การแถลงข่าวของโฆษก ประจำสำนักนายกรัฐมนตรี หรือโฆษกรัฐบาลแถลงข่าวเกี่ยวกับผล มติที่ประชุมครม.วันนี้และของขวัญปีใหม่คลิปก่อนใครดูก็คงจะทราบไปแล้วว่าอะไรเป็นอะไรของขวัญปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับแต่สำหรับคลิปนี้เอาเรื่องใกล้ตัวที่สุดใกล้พี่น้องเราที่สุด เพราะว่าพี่น้องเราที่ใกล้ชิดกับโครงการ ที่กระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ย มีอยู่สองกลุ่มก็คือกลุ่มคนละครึ่งกับกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยอยู่ใกล้ตัวกันที่สุดเป็นญาติพี่น้องกันอยู่ในระดับตำบลหมู่บ้านมีทุกหมู่บ้านตำบลนะครับคนละครึ่งแล้วก็บัตรสวัสดิการแห่งรัฐครับสรุปบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกับคนละครึ่งเฟสสี่อันไหนเป็นของขวัญปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันแน่ นะครับ ในทัศนะของช่องเรานะครับช่องโชคดีดอนยูทูบบอกได้เลยไม่ได้เป็นของขวัญปีใหม่สักประเด็นนะครับ ยกตัวอย่างคนละครึ่งก็มีการนำเรื่องที่เข้าที่ประชุมครม.เหมือนกันครม.อนุมัติหลักการเอาไว้นะว่าจะต้องมี แต่อย่างไรก็แล้วแต่ก็ยังไม่ได้เริ่มโครงการในเดือนมกราคมเพราะฉะนั้นเมื่อไม่ได้เริ่มโครงการในเดือนมกราคมก็ไม่จัดว่าเป็นของขวัญปีใหม่ แต่แล้วจัดเป็นอะไรนะในในทัศนะของช่องเราจัดเป็นโครงการที่มีการกระตุ้นเศรษฐกิจในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็แล้วกันเพราะโฆษกรัฐบาลแถลงว่าโครงการคนละครึ่งเฟสสี่จะเริ่มเดือนมีนาคมโดยจะมีการดำเนินโครงการสองเดือนก็คือ มีนาคมหกห้า กับเมษายนหกห้านะครับ ซึ่งนั่นหมายความว่าคนละครึ่งเฟสสี่จะมีแน่นอนแต่ไม่ใช่ของขวัญปีใหม่ในทัศนะของเรานะครับเพราะถ้าเป็นของขวัญปีใหม่จะต้องเริ่มมกรานะใช้เลยนะ ทำนองนี้นะครับแต่ว่าเขาจะไปดำเนินโครงการในมีนา หกห้ากับเมษาหกห้า สองเดือนเพราะฉะนั้นโครงการคนละครึ่งเฟสสี่ก็สรุปข่าวว่ามีแน่นอนแต่จะเริ่มมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับสองเดือนครับมีนาเมษาหกห้านะครับ ใครที่รอใช้สิทธิ์ก็รอครับ คนละครึ่งเฟสสี่นะครับมีแน่นอนนะครับ แต่ไม่ใช่ของขวัญปีใหม่นะถ้าช้าขนาดนั้นนะครับ แต่อย่างไรก็ตามก็ยังมีเรื่องบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอีกตกลงมีหรือไม่มีเป็นของขวัญปีใหม่หรือไม่เป็นสรุปเรื่องบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะมีการเติมเงินเข้าบัตรหรือไม่มีเป็นของขวัญปีใหม่หรือไม่เป็นสรุป เรื่องนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไม่มีการเสนอเรื่องเติมเงินพิเศษเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่นะครับสรุปบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่ได้ของขวัญปีใหม่นะครับอันนี้เป็นข้อมูลจากการสรุปผลการประชุมคณะรัฐมนตรีณ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับแต่อย่างไรก็ดีก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกคนทุกท่านครับเดือนมกราคมก็ยังได้ใช้เงินปกติอยู่นะครับมีวงเงินปกติเท่าไหร่ก็ใช้เท่านั้นครับเพียงแต่ว่าไม่ได้เงินพิเศษไม่ได้เงินของขวัญปีใหม่ครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับขอให้ทุกคนทุกท่านนอนหลับฝันดีมีความสุขครับปีใหม่นี้ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยขึ้นทุกคนทุกคนนะครับอย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าจนครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปครับสวัสดีครับ
ปีใหม่ขอให้โชคดีเป็นเศรษฐีไม่มีวันจน ให้รวยเงินล้านกันทุกๆคน